นะครับ
คลิปนี้แหละค่ะที่ทำให้ประชาชนตั้งคำถามนะคะว่าเป็นสาเหตุทำให้จำนวนงูพิษเพิ่มขึ้นหรือไม่
แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าเราจะพยายามอธิบายด้วยเหตุและผลนะครับหรือว่าด้วยข้อเท็จจริงสักเท่าไหร่นะฮะก็เชื่อว่ามีท่านที่อาจจะรับชมคลิปไม่จบนะครับหรือว่า อาจจะไม่ได้อ่านเนื้อหาในบทความนะครับก็ยังมาคอมเมนต์ในลักษณะเดิมก็คือว่าจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยนะครับสุดท้ายมันก็ออกลูกออกหลานคือตรงนี้เนี่ยอยากจะอธิบายให้ทุกท่านนะได้เข้าใจถึงข้อเท็จจริงนะครับมากกว่าจะใช้ความรู้สึกหรือว่าใช้ค่านิยมที่ผิดๆนะครับและในวันนี้ที่เราต้องมาทำคลิปอธิบายอีกครั้งนะครับเนื่องจากว่ามีความเห็นในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะไม่ให้เกียรติกันอย่างเช่น สาเหตุที่ต้องจับแล้วก็ปล่อยเนื่องจากว่าถ้าจับแล้วทำลายเนี่ยงูมันจะหมดไปนะครับคราวนี้เจ้าหน้าที่ก็จะไม่มีงูจับไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ ซึ่งการแสดงความเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นความแสดงความเห็นที่ไม่ค่อยรักษาน้ำใจกันเท่าไหร่นะครับความเป็นจริงนะครับของคนที่ทำงานด้านนี้จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันครับ
คือมันเลื้อยมาใช่ไหมซึ่งมันเข้าอย่างนี้มันไม่ออกไปนู่นทีนะ
ยังพอตรงนั้นมันจะเป็นป้า
อ๋อ
เป็นป้าไม่สามารถขึ้นได้เลยครับทางนั้น
พอถึงมา
ชาวบ้านก็ดัก ไม่ออกทางนั้นยืนยันว่าไม่ออก
อ๋อมันจะเป็น
ล่าสุดที่เห็นคืออยู่ตรงนี้แล้วกันเรือข้ามมานี่
ก็ตอนนี้เจอแล้วนะครับ แต่มันอยู่ในรูริมหน้าผาเลย ใช้เวลาชั่วโมงแล้วครับยังไม่ออก ไปดูเอาไปดูตากล้องไปดูไป ดึงได้หางดึงหางได้อย่างเดียว ดึงไม่ออกหัวอยู่ข้างใน
โอ้หัวมาแล้ว
ลองเอาไม้ร่วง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 
ตัวไม้ อันนี้ตัวไม้
ดึงไม้ร่วงดิ
โอ้ยนั่น อยู่ครับมา
ล็อกเลย ล็อกไอ้นี่เลย มันเป็นยังไง
ล็อกได้ก่อน
นี่ไงจะได้
สมมุติว่ากู้ภัยมาเนี่ยกู้ภัย ตีงูให้ตายอาจารย์รู้สึกไง
รู้เสียใจค่ะ เพราะว่าสัตว์มันก็มีชีวิต ที่มันมาอยู่อย่างเนี้ย เพราะว่ามันออกมาเพราะว่ามนุษย์นี่แหละเป็นผู้ทำลายที่อยู่อาศัยของมัน แย่งที่อยู่อาศัยของมัน ถ้ากู้ภัยตีตายลงครูตีตายไม่เองดีกว่าหรอกเพราะว่าเสียเวลาที่ให้กู้ภัยมาอีก
ไม่ดีถ้ารู้สึกว่าตีจากบ้านตีเองดีว่าไอเราอันว่าไม่ต้องกันว่าตีก็ไปตีตายเราตีเองเราไม่จำเป็นต้องแจ้งกู้ภัย
นี่เป็นโน้ตรถสมัยก่อนเป็นโน้ตสี่เช
ขออนุญาตว่า6 สยาม 7 สยาม 5 2 8
เรา
ชาวบ้านแจ้งมาว่าจงอางเข้าในบ้าน
ที่ไหนตำแหน่งก็ตำแหน่ง
บ้านโกกิโลบ้านโกกิโล
ทราบเดี๋ยวใส่เสื้อแป๊บใส่เสื้อแป๊บ ถ้าเราทำลายก็ไม่หมด ยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าในป่ามันมีเยอะ และเข้าบ้านคนมาที่นอนในบ้านเขาแจ้งพี่ไป ไม่เคยกัดใคร คนแก่ๆมาอยู่
มาอยู่ประมาณ40 ปีที่ผ่านมา
ไม่เคยว่าจงอางกัดใคร
ไม่ เคยได้ยิน
มันเป็นดงจงอางด้วยซ้ำคนเมื่อก่อนเขาเจอบอกตัวเท่าขานะไม่ใช่เล็กๆเดี๋ยวนี้นะนี่ไม่เคยกัดใคร ถ้าว่ามันกัดคนปีหนึ่ง สัก9 คน 10 คน อย่างนี้ ก็สมควรทำลาย แต่นี่เขาไม่ทำอะไรเลย นี่คือบองหลาหรือว่าจงอาง ของใต้ภาคใต้ที่คนคิดว่ามันน่ากลัว เดี๋ยวดูพฤติกรรมของมันว่าน่ากลัวหรือไม่ ครับในดูพฤติกรรมของงูจงอาง ที่ ชาวบ้านว่ามันดุร้ายดุร้ายดุร้ายนักนะที่เขากลัวกันนักกันหนาดูพฤติกรรมของมัน ก็จะไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิด มันไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้พุ่งกัดใครนี่แต่ตอนนี้ถ้าอยู่อย่างนี้ถ้ามันเป็นสัตว์ดุร้ายจริงๆมันก็พุ่งเข้ามากัดแล้ว แต่นี้ถ้าชูคอคือมันเห็นคนมันก็เท่ากับป้องกันตัว เดี๋ยวพอเราไม่อยู่ใกล้มันก็หนีแล้วหนีออกไปแล้วมันไม่อยู่ เรื่องที่ว่าจะล้นเหมือนที่ชาวบ้านเขาลงอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมว่าคงจะล้นเมืองล้นบ้านจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะปล่อยแล้วมันไม่เข้าบ้านคนมันก็ต่างตัวต่างแยกย้ายเข้าป่าไปมันก็รู้พวกนี้ว่าป่าอยู่ทางไหนคลองลำธารอยู่ทางไหนมันก็แยกย้ายกันไปถูกล่าตายไปบ้างอะไรบ้างมันก็เหลือไม่เยอะ นี่เหมือนประสบการณ์พี่บ้านเองงูไม่มีพิษพี่ปล่อยเป็นร้อยตัวแล้ว โอ้ไม่แล้วไม่เคยเข้าบ้านใครนะแถวนี้ไม่เคยปรากฏว่าเข้าบ้านใครเลยไปปล่อยตรงอื่นไม่ได้เขาไม่ให้ปล่อยมันก็ลำบากเหมือนกันเราช่วยคนแล้วบางทีก็ไม่ต้องมาลำบากตัวเองอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องเอามาแล้วเราก็ต้องดูแลต่อรักษาต่อถ้าเขาจะ ทำลายเขาก็ไม่ต้องเรียกเรา ไม่ต้องเรียกกู้ภัยเขาทำลายไปเองเลย ถามได้เลยว่าพี่ไม่ตาดมไปจับงูตรงไหนแล้วรับตังค์เขามา ไม่มีไม่เคยมีนิสัยนั้นไม่เคยมีนอกจากตู้บริจาคอยู่ในรถเขาก็เราไม่เอาจริงๆแล้วเขาก็วิ่งไปหยอดตู้พอได้ช่วยใส่มันของรถศูนย์รู้สึกน้อยใจนะรู้สึกน้อยใจเราตั้งใจช่วยแล้วก็พูดอย่างนี้อีกคือเราตั้งใจช่วยเขาเราไม่ได้คิดอะไรสักบาทเดียวไม่ได้นั่นและเสี่ยงด้วยนะปล่อยแล้วจับปล่อยแล้วจับไม่สนุกนะกับจงอาง งูเห่านี่เขาคิดว่าสนุกก็ไม่สนุกเกิดพลาดมาเดือดร้อนทันทีจบเกม ถ้าไม่ตายก็นอนที่แหละ
และที่ท่านได้รับชมนะครับก็จะเป็นชีวิตจริงนะครับที่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะที่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะฮะคือคนเหล่านี้นะครับเป็นอาสานะฮะไม่ใช่อาชีพ ส่วนใหญ่เวลาไปช่วยคนต้องเติมน้ำมันเอง เสียเวลานะครับในการประกอบอาชีพของตัวเองนะครับนอกจากนั้นก็ไม่ได้รับผลตอบแทน นะครับสิ่งต่างเหล่านี้กำลังบอกว่าคือเขาคืออาสาสมัครนะที่ช่วยเหลือคนโดยไม่หวังผลตอบแทน งานเขาก็ต้องทำนะเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวนะครับมาเติมน้ำมันไปช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับมีภารกิจอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่นต้องไปช่วยเหลือคนได้รับอุบัติเหตุนะครับไปส่งผู้ป่วยนะครับดังนั้นเนี่ยภารกิจเขาล้นมือในแต่ละวันอยู่แล้วการที่จะไปสร้างภาระเพิ่มเนี่ยโดยการเอางูไปปล่อยเพื่อจับอีกเนี่ยจึงไม่ใช่สิ่งที่สมเหตุสมผลแต่อย่างใดส่วนประเด็นที่พี่ใหม่พยายามสื่อสารเนี่ยพี่ใหม่กำลังบอกว่างูที่เรามองว่าเป็นอสุรกายเนี่ยความเป็นจริงแล้วเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่รักชีวิต ถ้าเลือกได้เขาไม่อยากยุ่งกับคน พอเจอเราเนี่ยก็พยายามหนีนะครับไม่ได้มีพฤติกรรมที่อยากจะมาโจมตีเรานั่นก็เพราะว่าเขารู้ว่าเราคือสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่และอันตราย นะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้เขาจะพยายามหลีกเลี่ยงอย่างเช่นว่าคนที่นี่เขาอยู่กันมาไม่รู้กี่สิบปีนะ 30-40 ปี ไม่เคยมีงูจงอางกัดคนสักครั้งเดียว ทั้งที่ตรงนี้เนี่ยเป็นดงงูจงอางนะครับในแต่ละปีมีจงอางลงมาเป็นร้อยตัว นะครับทำไมถึงไม่มีเคสการกัดคนเลย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ตอบคำถามได้เป็นอย่างดี เราเชื่อว่าการอธิบายของเราครั้งนี้เนี่ยคงจะมีบางท่านที่เข้าใจแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแนวคิด แต่ก็คงมีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงทัศนคติ นะครับ เนื่องจากว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ว่างูคือสัตว์ร้ายคืออสุรกาย คือเราไม่ปฏิเสธนะว่าสัตว์เหล่านี้คือสัตว์ที่อันตรายนะครับ มันมีพิษ เพียงแต่ว่าเรามีความเข้าใจในพฤติกรรมนะครับ แล้วก็อธิบายตามข้อเท็จจริงที่เราได้สัมผัสเท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องเคารพทุกๆความเห็นนะครับ คือความเห็นของเรามันมีความแตกต่างกัน เราต้องเคารพ เช่นกันนะครับ เราก็อยากให้หลาย ๆ ท่านเคารพในการปฏิบัติของเราเช่นกันครับ ก็คือจากเท่าที่ฟังมาเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้จัดการเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเรียกเจ้าหน้าที่ครับ ท่านจัดการได้เลยนะครับ แต่ตราบใดที่ท่านยังต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาสมัครที่ไม่ได้รับเงินที่ต้องเสียสละเวลามาช่วยเหลือท่านเนี่ย ท่านก็ต้องยอมรับนะครับในแนวทางการปฏิบัติของเขาคือ เขาไม่อยากทำลายชีวิต เขาก็จะไปปล่อย ความเป็นจริงแล้วปัญหาเรื่องงูนะครับ เป็นปัญหาระดับชาตินะครับ ในแต่ละปีจะมีงูถูกจับนะครับ หลายหมื่นตัว นะครับ มันเป็นเรื่องยากที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งจะรับไปดูแลนะครับลองนึกภาพ องค์กรไหนจะมีทรัพยากรในการดูแลงูและเป็นหมื่นเป็นแสนตัว ไม่มีทางนะครับ บางคนก็ประชดบอกว่าก็ให้คนจับเนี่ย เอาไปดูแลหรือไปปล่อยบ้านตัวเอง คือตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ คือเขาอาสาสมัครไปช่วยเหลือจับมาออกจากบ้านเรือนแล้วทำไมต้องโยนภาระกลับไปให้เขา ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยอย่างกรณีพี่ไม้นะไม่มีที่ปล่อยสุดท้ายต้องเอางูไม่มีพิษมาปล่อยบ้านตัวเอง แต่ก็มีข้อมูลหนึ่งที่ยืนยันว่ามันไม่ได้ล้นเมืองอย่างที่หลายคนคิด นี่คือข้อเท็จจริงนะครับจากประสบการณ์ สุดท้ายนะครับ ผมก็คิดว่าเราก็ควรที่จะต้องเคารพในความคิดเห็นนะครับ ในมุมมองที่ต่างมุม นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็มีเจ้าหน้าที่บางท่านนะครับ ให้คำเสนอแนะมาว่าทางออกของการลดปัญหานะครับ ความเห็นไม่ตรงกันเหล่านี้ก็คือ ต่อไปนี้ท่านใดที่มีความประสงค์ว่าอยากจะทำลายนะครับ อยากจะให้กำจัดงูพวกนี้ไปเสียเนี่ยท่านสามารถที่จะดำเนินการได้เองเลยนะครับ จับเองทำลายเอง ไม่ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ครับ แต่ถ้าใครเนี่ยต้องการใช้บริการนะครับ จากเจ้าหน้าที่ท่านก็ต้องเคารพเจ้าหน้าที่เช่นกันนะครับ ว่าเขาอาจจะต้องจับไปปล่อย เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการที่จะมือเปื้อนบาปนะครับ เขาไม่ต้องการที่จะเอาภาระเข้าหาตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขามาช่วยแล้วนะครับ เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมคิดว่าเราก็อธิบายกันพอสมควรแล้วนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ